แล้วก็จะเอาเมนูเกี่ยวกับคะน้ามาทำอีกนะคะ วันนี้จะทำเป็นตัวผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมูให้ลูกชายเนื่องจากว่าเรามีคะน้าเยอะ แต่ว่าเส้นใหญ่เนี่ย เราทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเราเอามาจากเส้นอันนี้ค่ะ มันเป็นเส้นแบบแข็งๆแบบนี้ แบบสำเร็จนะคะ อันนี้เราไปต้มน้ำพอมันนุ่มแล้วก็เป็นเส้นใหญ่แบบง่ายๆนะคะ ซื้อแบบนี้มาแล้วก็ต้มน้ำพอเดือด มันสุกมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เก็บไว้2วันแล้วเผอิญว่าทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกชายบ่อยค่ะ แต่วันนี้จะทำช่วงเย็นเป็นผัดซีอิ๊วหมักหมูเรียบร้อยนะคะ มีคะน้ารอหั่น มีไข่ไก่ มีเห็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวทำการผัดซีอิ๊วให้ลูกชายค่ะ อันนี้คือเส้นนะคะ เส้นใหญ่อันนี้ พอมันน้ำเดือดมันก็จะม้วนตัวเป็นแบบนี้เผอิญว่าอันนี้ทำนูเดิลไปแล้วเหลือแค่นี้เลยทำอีกนิดนึงเป็นผัดซีอิ๊ววันนี้เดี๋ยวจะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ จะใส่หมูลงไปก่อนค่ะ อันนี้หมักเลยนะคะ หมูหมักก็จะมี ซอส หอยนางรมนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วหัวเขียวหรือว่าฝาเขียวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ ใช้ไข่แดงนะคะ แล้วก็ หมักทิ้งไว้แล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึง อันนี้ของลูกชายมีน้อยก็เลยหมักไว้นิดเดียวค่ะไม่เยอะ เพราะว่าอันนี้สำหรับเด็ก เส้นใหญ่เขาชอบทาน แล้วก็ ทำกับก๋วยเตี๋ยวมา2วันแล้ว วันนี้มันเหลือก็เลยทำเป็นแบบฉบับน้อยน้อยนะคะ เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ให้ลูกชายเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวมาเป็นผัดซีอิ๊วบ้าง ส่วนคุณแม่ก็ทำคะน้าทุกวันเลยค่ะ ผัดคะน้าหมูยอผัดคะน้ากะเพรา ทุกวันเช่นกันจนกว่าที่ซื้อผักที่ซื้อมาจากวัดจะหมดนะคะ ไปเห็ดนะคะ ลงไปผัดต่อนะคะให้สุกเลยมีติดคะน้ามาหน่อยนึง เอาไว้ผัดทีหลัง ของลูกชายนะคะวันนี้น้อยๆเดี๋ยวคุณแม่จะทำผัดคะน้าทานต่อค่ะ ทำด้วยเส้นใหญ่นะคะ ไปผัดต่อนะคะ อันนี้เกือบนี่แหละค่ะ สำเร็จดีเคยลองทำเส้นใหญ่แล้วไม่รอด ซื้อแบบนี้ง่ายดีค่ะ ลูกชาย มาเอาเส้นใหญ่ไปเล่นละโอเค ตามด้วยไข่นะคะไข่ไก่ ก็ตามด้วยซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวพริกไทยน้ำตาลนิดนึงแล้วก็คะน้านะคะให้หมักกับเส้นก่อนแต่แอนใช้แบบง่ายๆค่ะเอาแบบนี้ไปเลยแล้วกัน บางคนเขาก็หมักกับเส้นก่อนเส้นใหญ่แล้วก็เข้าไปผัด แต่วิธีง่ายๆของแอนก็ <laughs> ปรุงไปเลยทีเดียวพร้อมกันค่ะ ด้วย ซอสหอยนางรม แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ พริกไทยหน่อยหนึ่ง กระเทียมไม่มีรอบนี้หมดนะคะ แบบกระเทียมแบบสำเร็จ จะทำการใส่ผักคะน้าลงไปนะคะ ของลูกชายนะวันนี้ หมดเปล่าไม่รู้ ใส่เยอะก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวไปกิน โอเคทำการผัดต่อ ให้ คลุกกับตัวผัดซีอิ๊วให้ทั่วนะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะอันเสร็จแล้วเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมูของลูกชายนะคะ ทานคนเดียวหมดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยทานนะคะ อันนี้นะคะ ผัดซีอิ๊วเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้า เพราะคะน้ายังเหลืออีกนะคะ โอเคค่ะ โอเคว่าอาเปียงตูเมซี่บุคุอทูส